สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาเก็บแอปเปิ้ลน้อย หรือที่นี่เขาจะเรียกกันว่า crabapple นะคะ นี่จะให้ดูลูก มันจะเป็นลูกแบบนี้ รสชาติมันจะเปรี้ยว คือแบบว่าที่นี่มันมันต้นแอปเปิลมันจะอยู่ตาม park นะคะ ก็คือเก็บได้ฟรี ฝรั่งเขาไม่ค่อยกินกัน ส่วนมากก็จะเป็นคนไทยที่มาเก็บ ไปจิ้มพริกเกลือ จิ้มกะปิหวาน เอาไปตำแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ครั้งนี้เราว่าจะเก็บไปดองแอปเปิลค่ะ เยอะแยะเลย อันนี้เราย้ายมาอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้กระดก สรุปเมื่อกี้เราเดินสำรวจรอบๆ park แล้วมีประมาณสามต้นนะคะแอปเปิลน้อย มันก็จะเก็บพวงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ลูกใหญ่ เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศรอบๆ park นะคะ วันนี้ค่อนข้างลมแรง แต่อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ เช็คตอนก่อนออกจากบ้าน ตรงนี้เราเดินมาด้านหลังต้นแอปเปิลนะคะ ก็จะเป็นวิว downtown calgary นะคะ ตรงปลายสะพาน ตรงนู้นจะมีร้านอาหารไทยอร่อยมากค่ะ เนาะ ต้นแอปเปิลก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ เรามาดูแอปเปิลกันค่ะ วันนี้ที่เราเก็บได้กันเยอะขนาดไหน นี่ crab apples เปรี้ยวมาก เอาไปทำส้มตำก็อร่อย จิ้มกะปิก็อร่อยค่ะ จิ้มพริกเกลือ แต่ครั้งนี้ว่าจะลองเอาไปดองเป็นครั้งแรก เนาะ เยอะเลย เดี๋ยว ค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ นี่ก็เป็นแอปเปิลน้อยทั้งหมดที่เราเก็บมานะคะ ก็เยอะมากเลย แต่ว่าบางลูกมันก็จะแบบมีตำหนิ มีจุดมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาคัดออกก่อน เอาแต่ลูกดีๆไปดองนะคะ แบบนี้เราก็ไม่อยากดองเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะเก็บแบบลูกดีๆไปดอง ถ้าไงเดี๋ยวขอไปคัดลูกที่ไม่ดีออกก่อน แล้วก็เอาไปล้างก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการดองกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำน้ำดองแอปเปิลกันนะคะ อันแรกเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เกลือค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ คนๆให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้ำเดือดนะคะ ตอนนี้น้ำดองแอปเปิลเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ แล้วค่อยเอามาเทใส่แอปเปิลที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ก็คือแอปเปิลนะคะที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ตัดตรงที่มันเป็นจุกออกนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะเอาใส่โหลที่เตรียมไว้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำสำหรับดองแอปเปิลที่เราต้มจนเดือดแล้ว แล้วก็ปล่อยพักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ แล้วเราก็จะเทใส่แอปเปิลกัน เราก็เอาช้อนกดๆลงไปหน่อยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ เราก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็จะได้แอปเปิลดอง นี่ค่ะ แอปเปิลดองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะดองทิ้งไว้ข้างนอกนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า คืน นี่ค่ะ หมุนให้ดูรอบๆเลยเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอครบกำหนดเราก็จะมาดูกันว่าแอปเปิลดองของเราจะหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็จะรสชาติอร่อยขนาดไหนนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวมาเจอกันเมื่อแอปเปิลดองเสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดโหลแอปเปิลดองกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นหน้าตาแอปเปิลดองหกคืนนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเปลี่ยนสี แอปเปิลก็จะเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วนะคะ คือตอนแรกตั้งใจว่าจะเปิดโหลตอนที่ดองได้ห้าคืน แต่พอดีว่าเมื่อวานมัวแต่ยุ่งทำโน่นนั่นนี่ ก็เลยไม่ได้เปิดสักทีนะคะ ก็เลยต้องมาเปิดวันนี้นะคะ โอเค มาดูกันค่ะ ว่าหน้าตารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักชิมกันนะคะ โอเค อยากจะบอกว่ากลิ่นหอมมากเลยค่ะ นี่เนาะ กล้องไม่โฟกัส โอเค ประมาณนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นด้วยนะคะ เพราะว่ากลิ่นหอมมากทีเดียว นี่นะคะ เรามาชิมลูกแรกกันก่อน นี่ หอมมากค่ะ อืม อร่อยมากค่ะ จะเป็นแอปเปิลดองสามรสนะคะ ก็จะมีความเปรี้ยวหวาน เค็มนิดๆ จะบอกว่ารสชาติเหมือนมะกอกดองอะค่ะ มะกอกของไทยอะค่ะ วันนี้ทำพริกเกลือมาด้วยนะคะ อันนี้เป็นพริกเกลือกะปินะคะ ส่วนอันนี้เป็นพริกเกลือพริกสดนะคะ แบบตำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน เอาเป็นพริกเกลือกะปิก่อนนะคะ อืม แซ่บมากค่ะ คือปกติอะ เวลาไปเก็บแอปเปิลมานะคะ ก็จะมักจะทำเป็นพริกเกลือกะปิ เอามาจิ้มกินอยู่แล้ว แต่ว่า อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ อ่า เอามาดองแล้วก็เอามาจิ้มพริกเกลือกะปินะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาลองเป็น พริกเกลือแบบตำนะคะ คือตัวแอปเปิล เนื้อเขาจะมีความแข็งกรอบอยู่แล้วนะคะ เอามาดองเนื้อก็ ไม่ยุ่ยไม่อะไรนะคะ อาจจะความกรอบลดลงไปนิดนึง แต่ว่ายังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ความเปรี้ยวก็อาจจะลดลงไปเพราะว่าเราเอามาดองแบบสามรสนะคะ รสชาติก็จะแบบกลมกล่อมพอดี เปรี้ยวหวานเค็มนิดๆนะคะ นี่นะคะ โดยส่วนตัวจะชอบจิ้มพริกเกลือกะปินะคะ เพราะมันจะได้ความหอมจากกะปิ แต่ว่าถ้าเกิดจิ้มพริกเกลือตัวพริกตำนี้นะคะ ก็จะรสชาติเหมือนที่เขาทำผลไม้ดองขายอะค่ะ ที่เอาพริกเกลือ โรยราดลงไปบนผลไม้ดอง นะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ ใช้แอปเปิลลูกใหญ่ก็ได้นะคะ ที่รสชาติออกเปรี้ยวหน่อย เอามาดองแบบสามรสนะคะ ก็จะได้เก็บเอาไว้กินได้นานๆนะนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ